เพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาสรุป งาน ไอ ซี นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ทองทองที่เราซื้อมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาชั่งกันทีละเม็ดก่อนนะครับ เม็ดนี้นะครับเป็น ซี พี ยู นะครับ ครึ่งกิโลนะครับ เป็น ซี พี ยู เซรามิก แล้วก็มีท้องทอง ปนด้วยนะครับ เพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาชั่งกันดูที่เราสกัดเสร็จเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้นะ เม็ดนี้นะ หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า ตัวนี้เป็น ไอ ซี ไอ ซี แต้มทองนะครับ ไอ ซี แต้มทอง สองร้อยห้าสิบห้า กรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งดู ได้ หนึ่งจุดสาม ตีไป หนึ่งจุดสี่ เนาะ หนึ่งจุดสี่ กรัม สองเม็ดนะครับ รวมกัน สองงานนะครับ ผมซื้อมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพื่อนๆนะ ไอ ซี แต้มทองนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ซี พี ยู เซรามิก แล้วก็มีท้องทองรวมด้วยเนาะ ซื้อมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ นี่ได้ทอง สามจุดสองเจ็ด กรัมนะครับ เพื่อนๆก็ไปคำนวณเอานะครับ ขาดทุนหรือกำไรครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยววันนี้จะมารวมร่างนะครับ เพื่อนๆนะ นี่ งาน ไอ ซี แต้มทองแล้วก็ งาน ซี พี ยู ของเรานะครับ นี่นะครับ สองงานนะครับ ปิดจบไปแล้วนะครับ ลงทุน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพื่อนๆ ไม่ได้กำไรเลยนะ ขาดทุน เคมีด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้นะ ได้ สามจุดสองแปด หรือเปล่า สามจุดสองแปด กรัมนี่แหละ ไม่เป็นไร งานหน้าค่อยเอากำไรเนาะ <laughs> เราจะมารวมร่างนะครับ เม็ดกลมแล้วนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวไล่เก็บ ตัวที่เหลืออีกนิดนึงนะครับ ท้ายก็บอแรกเปิดหน้านะครับ ตามด้วยน้ำนะครับ ยังร้อนอยู่นะเพื่อนนะ โอเค รวมร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ เงาตาแตกเลย <laughs> ซี พี ยู ครึ่งโลนะครับ แล้วก็ ไอ ซี แต้มทองอีก สองร้อยห้าสิบห้ากรัมนะครับ ปิดจบเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ